ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ นะครับวันนี้ก็ได้เวลา ที่เรามาทำจะทำการ หรือมั่ม ที่ผมว่าน่าจะประมาณเกินสักไปสามสี่วันแล้วนะครับประมาณสิบเจ็ดสิบแปดวันแล้ว ตอนนี้กิ่งไม้ก็ เริ่มจะเยี่ยวแล้วนะครับเยี่ยวหมดเลย อ่ะต่อเดี๋ยวเรามาล้อมอวนกัน นะครับไม่รู้ว่าจะมีปลาสักกี่ตัว มาลุ้นกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา มากางอวนกันก่อนนะครับนี่ก็คือ สัญลักษณ์นะครับกิ่งไม้ทดๆวันนี้ก็ สิบแปดวันพอดีก็มันเยี่ยวแล้วนะครับ ก็แต่เดี๋ยวเรามาทำการรื้อดูว่า จะมีปลาอยู่ในบ้างไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต้นปลาจากด้านหลังขึ้นมาสักมาก่อนนะครับเผื่อมันก้าวมายับอยู่ในป่านี้ โอเคครับ เองปัง ลงมาดูนี่ นี่ถ้าไปจากข้างนู้นไม่ต้องไปคิดเลยถ้ามันกว้างเลย ครับตอนนี้ก็ เรือไปเรื่อยแค่นิดเดียวเลยนะครับก็ตอนเดียว ผมจะพาทุกคนไปดูก่อนนะว่ายังสักกี่ตัว ครับจะยิงกุ้งแม่น้ำก่อนนะครับเจอกุ้งแม่น้ำ ปึ๊บอ่ะ อะไรเยอะเนี่ย จับไปคิด ยิงเสียก่อนนะครับ ว้าว ชนชน ถึงโลได้นะครับวันนี้ โอเค ยิงเสียก่อนนะครับไอ้จนิดนี้มันจบโดด โอเคครับผม เอาครับตอนนี้ก็ล้อมอวนเลือกเก็บนิดเดียวเลยนะครับนี่นี่ ล้อมอวนนะครับปลาก็ยังนิดเดียวเลย พอเมื่อกี้ก็ยิงปลาโจรกับปลาลาดไปเสียก่อนนะครับมันเป็นปลาที่มันกระโดด เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บปลากดทีละตัวนะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากตัวไส้ช่วยๆก่อน ครับ ตัวยังสวยครับ ยังสวยเลย โอเค เดี๋ยวโทษนะ
ตาบ่จัง
ว้าว เยี่ยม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  ไปยังสวยครับ สวัสดีนะครับ อ่าได้ใจชอบนะครับพี่น้องเอ้ย ลืมทุ่งปลาไม่มีครับเกียดฟอร์ม เฮ้ย เออเดี๋ยวถ้าว่าไม่เจอไงเลยเลยครับเออ นี่ได้ชอบกันมาดิได้ใจชอบ หน้าปัดมันเป็นมุดน้ำไหม นะ
มา
ได้ที่เราได้เลือดไปได้ โอเค เต้าดูตัวนี้
สวยมากเหรอ
นี่ดูนี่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  เป้าตัวนี้ ว่ามือเลยปลาลาดเลยดูดิ เก่งกลัวด้วยปลานี่เห็น ดู เลยเลยเลย อยู่ไหนยะ ยก
ไอ้ได้จบเลย
นะครับเลย ครับมาดูผลงานวันนี้นะครับจากการที่ว่าเราจ้ามั่มนะครับจ้ามั่มนะครับที่ว่าเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ถือว่าครับพอใจได้นะครับนี่ นี่คือปลาที่มันหาใจอยู่ในมั่มนะครับ นะครับมีปลากดนะครับ ปลากดก็ประมาณสามกิโลได้นะครับอยู่ใน มีทั้งปลากดปลาเกล็ดนะครับปลาโจนปลาลาดนะครับ ปลาลาดตัวนี้ตัวช่วยเลยนี่นี่ กดก็มีใจตัวอามามก็สามตัว คาโอเคนะครับถือว่า สำเร็จนะครับแต่ว่าก็ไม่ดีแต่ที่ควรนะครับเพราะว่าผมเคย อ้าได้นะครับที่ปันนี้ก็ เป็นเสียลูเหมือนกัน โอเคถือว่า มั่มนี่ก็ ก็ได้ตาม ไม่ถึงการตักแต่ไหนที่ว่าไว้นะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลาปลากดนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะทำคลิปตอนกลางคืนให้พี่น้องได้ชมกันบ้างแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมด้วย ขอบคุณมากครับ ดูปุ๊บไม่ได้ แตกเดียวแตกเดียวแตกเดียว แตกเดียวแตกเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีเดียวทีเดียวเดี๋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 ยว เดี๋ยว ได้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 พอได้โทษกูกดแจ๊ดเลย ครึ่งกิโลได้นะครับตัวนี้ ครึ่งกิโลได้ มัมปูมับมับมับปู ครึ่งกิโลได้เลยครับ สองตัวนะครับ อยู่ในกระบอกไม้ เอาละครับผลงานวันนี้นะครับจับมั่มนะครับตีจ้าไว้ประมาณสิบแปดวัน ก็พอดี ไฟกันน้ำก็เปิดน้ำนะครับน้ำก็เลยแห้งปลาก็เลยออกไปไล่ตัวนะครับ ก็ได้ปลากดมาสิบตัวนะครับ ตัวมัน ใส่ช่วยๆนะครับใส่ช่วยๆเลย นี่ก็ปลาซ่านะครับบ้านผมเรียกปลาซ่า นี่ปลาจลาดนะครับตัวมากเลยปลาปลาปลาจลาด นี่ปลากระทิง ก็ได้กุ้งแม่น้ำร่องตัวครับ นี่คือปลาโฉนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับคลิปนี้ จับปลาในมั่มนะครับ ก็ได้ผลงานครับใจได้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้ว นะครับเดี๋ยวจะเป็นปากตอนกลางคืนมั้งนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ